สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับที่สนใจรถมือสองวันนี้เราอยู่ที่ไหนกันน้ำหนึ่ง
อยู่ที่สุวินทวงศ์นะคะเป็นอีกหนึ่งสาขาค่ะสุวินทวงศ์สี่สิบหก
อ่าเป็นสาขาใหม่เพชรยนต์นะครับแต่ต้องบอกงี้ถึงจะเป็นสาขาใหม่ก็จริงแต่เดี๋ยวจะกลายเป็นสำนักงานใหญ่นะจะอยู่ที่นี่ทั้งหมดนะครับตอนนี้เราเปิดแล้วหนึ่งเฟส
อืมอืม ว้าว
นะเปิดแล้วหนึ่งเฟสนะครับมีรถจอดอยู่ประมาณหนึ่งร้อยคันครับ
ใช
วันนี้เราจะพาดูแบบทุกเฟสไอ้ทุกทุกโซนว่ามีรุ่นอะไรบ้าง
่ อ่า <laughs> พาดูทั้งแบบเก๋งเล็กเก๋งใหญ่เก๋งกลางนะคะแล้วก็รถตู้นะคะ
รถตู้ รถครอบครัว พี พีวี
รถครอบครัวใช่
นะ
แต่ว่าคือรถกระบะยังไม่ได้เอามาเดี๋ยวทยอยเข้ามาเนาะ
ครับ ยังมีโปรเรามีโปรให้คนที่ชมคลิปเราดีกว่า
อ่ะ
ขอซื้อตามเงื่อนไขบริษัทครับนะไม่ว่าจะซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์ขอตามเงื่อนไขบริษัทมีฟรีรับประกันเครื่องเกียร์ให้หนึ่งปีครับ
อืม ว้าว
อ่าซ่อมศูนย์ด้วยนะ
ค่ะ
คำว่าซ่อมศูนย์คืออะไรน้ำหนึ่ง
ก็คือเข้าศูนย์บริการเช่นศูนย์โตโยต้าศูนย์ฮอนด้าศูนย์อิซูซุ
ตามรุ่นตามยี่ห้อ อ่าเช่นคุณซื้อ
อืม
Honda ครับหนึ่งปีหรือ สองหมื่น โลคุณเอาเข้าศูนย์ Honda ถ้าคุณซื้อ
ค่ะ
Toyota ครับหนึ่งปีหรือสองหมื่น
เข้าศูนย์ไปเลย
โลคุณเข้าศูนย์ Toyota ได้ได้ทั่วไทยนะ
ค่ะ
นะครับอ่าน้ำหนึ่งเราพาดูเก๋งเก๋งกลางก่อนไหมขอเก๋งกลางก่อนได้ไหมเนี่ยอยู่ข้างหลังนี่เลย
เก๋ง เก๋งกลางอ่ะเก๋งกลางอยู่ตรงนี้อ่า
นี่อ้าวมีแต่คันที่น่าสนใจครับ
หนูยังงงอยู่เลยว่าเก๋งเล็กเก๋งกลางอยู่ฝั่งไหน
อ่ะเก๋งกลางกันก่อนนะมีพวก Altis ครับมี Civic
<laughs> ค่ะ
น้ำหนึ่งแนะนำ Civic ลูกค้าคันแรกก่อน
นี่ซีวิกตรงนี้เลยดีกว่าสีดำพี่จ๋า ซีวิกคันนี้นะคะเป็นตัว อี แอล เป็นปี สองพันยี่สิบ ไมล์แสนกับอีก สามพัน โล ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ได้เป็นสีดำด้วยนะจ๊ะนี่ให้ดูเลยใครสนใจซีวิก
rate นี้ผ่อนประมาณ เก้าพันหกร้อย หนึ่ง
อ่าใครสนใจ Honda Civic พี่ขาภายในได้เป็นเบาะหนังแต่ได้เป็นสีครีมนะตัว Civic เขาจะแบบสปอร์ตมากๆเลยนี่กว้างค่ะนะ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ปี ยี่สิบ นี่นะคะ
ตัวนี้ตัว อี แอล เป็นตัวท็อปของเครื่องหนึ่งพันแปดร้อย
ตัวอีแอล
นะครับมี
อ่ะ
Honda Lane Watch เบาะหนังกล้องถอยจอทัชสกรีนให้คุณครบแล้ว
ค่ะ อืม
ห้าเจ็ดเก้า ผ่อนอยู่ประมาณ เก้าพันห้าร้อย เก้าพันหกร้อย rate ประมาณนี้
ค่ะ ใช่แล้วก็มาดูอัลติสกันต่อจ้ะพี่จ๋า
ตะกี้ Civic หนึ่งจุดแปด Altis หนึ่งจุดแปด บ้างน้ำหนึ่งคันนี้
มา
นี่แปดเจ็ดเจ็ดสอง
ตัวนี้นะคะ เป็นตัวฮอนเอ้ไม่ใช่ Honda แล้วเป็นอัลติส
Altis นะครับ
<laughs> Toyota Altis หนึ่งจุดแปด Sport ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน แต่ว่าตัวนี้มันได้ปี ยี่สิบเอ็ด ค่ะแล้วก็อ่าไมล์ประมาณแสนสี่นะคะห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน
ครับ
ปี ยี่สิบเอ็ด สีขาว
มีคันหนึ่งห้าแปดเก้าไมล์แสนสามครับปีเดียวกันเลยเดี๋ยวจะพาไปดูด้วยอ่ะ
ตัวนี้มันเป็นขาวมุกนะเนี่ยขาวมุก
ใช่สีขาวมุกครับตัวสปอร์ตนะเป็นตัวที่แบบ
ค่ะ
ฟังก์ชันครบแล้วน้ำหนึ่งเบาะหนังกล้องถอยจอทัชสกรีนน้ำหนึ่งดูนี่ดีกว่าไฮบริดคันนี้คุ้นๆไหม
อืม
ฮะคุ้นๆไหม
อ๋อ
ห้าสองเก้า
คุ้นๆทำไมมาอยู่นี่
นั่นน่ะดิใครเอามานะครับ
<laughs> อ่าตัวนี้ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพันค่ะ
รับวันไหนเนี่ยคันเนี้ย
นะคะตัวนี้น่ารู้สึกว่าเขาน่าจะรับวันที่หก
รับวันที่หกนะครับแต่ใครไม่รู้เอามาไว้นี่นะคันนี้ผมข้ามเลยแล้วกัน
ไม่เป็นไร อ่ะเดี๋ยวข้ามไปแต่ตัวนี้มันห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน
ลูกค้าน้ำหนึ่งซื้อแล้ว นะครับลูกค้าน้ำหนึ่งซื้อแล้วนี่น้ำหนึ่งมีไฮบริดอีกคันจอดตรงนี้ นี่ไฮบริดปียี่สิบคันนึงคันนี้ไมล์แสนสอง
อ่ะตัวนี้นะคะทะเบียนสาม แปดสี่สี่ ตัวนี้ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ปี ยี่สิบ เป็นตัว หนึ่งจุดแปด Hybrid Entry น้ำหนึ่งรู้สึกว่าสีนี้น่าจะเข้ามาหลายคันอยู่นะคะเป็นตัว Entry นะคะ
เข้ามาสามคันครับ
ตัวนี้นะ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน จะผ่อนอยู่ประมาณ เก้าพัน เองนะคะ ตัวนี้
ใช่คันนี้ผ่อนประมาณ แปดพันแปดร้อย แล้วก็อีกสองคันเนี่ยราคาจะสี่แปดเก้าไมล์แสนหกกับแสนเจ็ด
อ่า อ่ะประมาณนี้ไม่แสนสอง
คันนี้ไมล์แสนสอง อีกสองคันผ่อน แปดพันสามร้อย นะครับอ่ะใครสนใจสีนี้ไฮบริดครับโอ้โหปียี่สิบเข้ามานี่หนึ่งไมล์หกหมื่นคันนี้อยู่ตรงนี้ได้ไงเนี่ย
ค่ะ ว้าว
ไมล์หกหมื่นปียี่สิบเอ็ด
หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ไมล์หกหมื่นโลพี่จ๋าตัวนี้ หนึ่งจุดแปด สปอร์ตนะคะ ก็มี สองคันนะคะ คันนี้ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ตัวนั้นมัน ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน
ใช่
เนาะ
ตัวนี้จุดเด่นคืออะไรรู้ป่ะหนึ่งเลยนะครับมีไฟหน้า
ค่ะ
แอล อี ดี โปรเจคเตอร์พร้อม Daylight ครับสองครับได้แม็กสิบเจ็ดลายเท่ๆแบบนี้
อื ม ชอบแม็ก แม็ก คือเขาจะเป็นลายแบบ
ใช่
หนึ่งจุดแปด ของเขาเลย
มี blind spot monitor นะใครจะมาแซงนะครับที่กระจกข้างมีไฟเตือน
ว้าว ค่ะ นี่แล้วเขาก็แบบเข้าศูนย์พี่จ๋าดู
ใช่นี่เช็คศูนย์ตลอดนะครับ
ใบรับประกันศูนย์ยังอยู่เลยนะ
คันนี้ไมล์หกหมื่นแปดพันนะนะครับแล้วก็นี่คุณดูตรงนี้มีแท่นชาร์จไร้สายนะครับเบรกมือปรับไฟฟ้า
ค่ะ ค่ะ
แอร์ปรับดิจิตอล auto กล้องถอยจอ touch screen cruise control มีให้คุณครบถ้วนเลยอ่ะนะครับเบาะหลังก็พับได้นะน้ำหนึ่งแอร์หลังมี
อืม อืม ค่ะ ตัว หนึ่งจุดแปด
นะ
สปอร์ตเบาะหลังสามารถพับได้ใครที่มองหารถเก๋งซีดานสี่ประตูแต่อยากพับเบาะหลังนะคะ
นะเดี๋ยวพับให้ดู มาเดี๋ยวพับให้ดู
นี่ ตรงนี้
อะโชอ่ะนี่นี่พับได้นะสี่สิบหกสิบนะครับสอง
ใช่ แต่อาจจะไม่เรียบแต่สามารถวางของที่แบบยาวได้นะคะ
แยกเลย ใช่
อ่า ใครสนใจทักมานะคะ พวกถุงกงถุงก๊อฟเนี่ยลูกค้าถามหาอยากได้เก๋งซีดานสี่ประตูอยากวางถุงก๊อฟแบบยาวๆนะคะก็คือรุ่นนี้ค่ะสามารถวางได้
ครับ อืม อ่ะอันนี้เก๋งกลางแล้วอันนั้นก็ไฮบริดที่บอกสี่แปดเก้าไม่เป็นไรน้ำหนึ่งมา
อ่ะ ไปดู อ่ะ จะไปดูเก๋งใหญ่หรือเก๋งเล็กก่อน
เก๋งใหญ่ดีกว่าแล้วเดี๋ยวมาดูยาริสนะใครรอดูนะครับยาริส
อ่ะไป
เอที วีออสยาริสนะครับ
โหเรียงสวยเลย
เดี๋ยวพาดูใครรอดู Fortuner มิว เอ็กซ์ พาดูนะครับรถตู้ก็มีนี่เก๋งใหญ่แล้วน้ำหนึ่งตรงนี้
อ่ะ อืม อ่ะ เดี๋ยวพาดูแคมรี่ก่อนดีกว่า พี่เป๊กจ๋า
อ่าแคมรี่มีเยอะนะ
หนูจะบอกว่าแคมรี่นี้มีครบทุกสีเลยนะ
ครับ
นะคะ สีน้ำตาลนะคะสีเทากาไฟเนาะ
ตัวท็อป
สีขาว สีดำ สีบรอนซ์นะคะ
น้ำหนึ่งจะพาดูคันไหนก่อน
พาดูคันไหนก่อนดี เอาคันนี้
ตัวท็อป
<laughs> คันนี้นะคะเป็น Toyota Camry สองจุดห้า เป็นตัว Hybrid Premium ปี ยี่สิบเอ็ด เป็นตัวท็อปเลย เป็นตัวพรีเมียมนะคะ ตัวนี้ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะคะ ใหม่แสนสาม
ครับ
อ่านะ
ตัวท็อปมีเบาะหลังเอนไฟฟ้าได้ด้วย
ค่ะ
นะมีแอร์เป่าลมหลังคู่หน้ามี Adaptive Cruise Control เก้าหนึ่งเก้า
อืม
ผ่อนหมื่นหมื่นห้าสี่ร้อย
ใช่ และมาดูตัว
คันนี้เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่เล่าให้ฟังสคบหายไปไหนไม่รู้
ตัวนี้ อ่าเล่าเลย
คันนี้ปียี่สิบเอ็ด
อ่าเล่าเลย หนูจำไม่ได้
ปียี่สิบเอ็ดจดยี่สิบสองน้ำหนึ่ง
อ่า
ไม่ประมาณแสนหนึ่งกว่า
ค่ะ
ราคาแปดเจ็ดเก้าฟรีดาวผ่อนประมาณหมื่นสี่กับอีกเจ็ดร้อยอ่ะประมาณเนี้ยนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวหนูดูก่อนว่าพี่พี่พูดตรงหรือเปล่า
ตรง
เดี๋ยวหนูตรวจสอบก่อนนะ
แปดเจ็ดเก้านะ แปดเจ็ดเก้าไมล์แสนหนึ่งเก้าพันน่ะประมาณเนี้ย
คันนี้ราคาอยู่ที่
ใช่ แปดเจ็ดเก้า
เออถูกต้องแปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันเลขไมล์เท่าไหร่คะคุณเป๊กขา
หนึ่งหนึ่งเก้า
โอ้ยถูกต้องปีอะไรคะคุณเป๊กขา
ยี่สิบเอ็ดจุดยี่สิบสองเป๊ะป่ะ
เป๊ะ
นะครับอ่าดูคันนี้
หนูจำไม่ได้เลย
ไฮบริดปี สองพันยี่สิบ ครับ ปรับราคาลงจากหน้าป้าย สองหมื่น บาท หน้าป้าย แปดห้า แปดห้าเก้า นะ
ค่ะ
ขายจริงเท่าไหร่ แปดสามเก้า นะ
อืมแปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน
ขายจริงแปดสามเก้า ไฮบริด สองจุดห้า นะครับ ผ่อนอยู่ หมื่นสี่พัน
คันนี้ไมค์ก็ประมาณแสนสี่ปียี่สิบนะคะเป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรทำงานสองระบบนะเครื่องยนต์ไฟฟ้าแล้วก็เบนซินพี่เป๊ก
นี่โอ้โหแอคคอร์ดดูไหม
ดู
ดูเบนซินก่อนไหมพันห้าเทอร์โบอ่ะ
โหแอคคอร์ดเขามาเรียงตรงนี้อ๋อมันมีแอคคอร์ดตรงนู้นด้วย
ใช่ นี่มีนี่ด้วยนะ ไทยพัสนะครับเดี๋ยวจะมีเปิดด้วย
หนูจะบอกว่า ยังเดินไม่ทั่วเลยนะหนูว่ายังเดินไม่ทั่วเลย
เดินไม่ทั่ว นะครับ
<laughs> ตัวนี้นะคะ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เป็นตัว หนึ่งจุดห้า อี แอล เป็นตัวเทอร์โบนะคะปียี่สิบเอ็ดไมล์
แสนสาม
แสนสาม
คันนี้เจ็ดเก้าเก้าผ่อนหมื่นสามกับอีก
อ่ะ ค่ะ
สี่ร้อยบาทนี่ไฮบริดไฮบริด
อืม ว้าย เป็นตัวไฮบริดนะคะ Accord นะคะ สองจุดศูนย์ ไฮบริด แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน ปี สองพันสิบเก้า ไมล์ เก้าหมื่นห้าพัน โล
อ่าไม่เก้าหมื่นนะครับแปดหกเก้าอันนี้ผ่อนประมาณหมื่นสี่กว่า
สีบรอนซ์เงิน อ่ะแต่ตัวนี้เป็น แปดห้าเก้า นะ สองจุดศูนย์ไฮบริดอ่ะไมล์แสนสองค่ะพี่จ๋า
ไม่แสนสอง ผ่อนหมื่นสี่จบคันนี้นะอ่ะเราไปดูเก๋งเล็กกันดีกว่าน้ำหนึ่งเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับรถจอดอยู่ตรงนี้หนึ่งร้อยคันแต่เดี๋ยวเราจะเติมให้เป็นสองร้อยคัน
อืม ไป นี่พี่เป๊กดูสิเนี่ย
คุณสังเกต
อันนี้ก็คือไทยพัฒน์นี่อยากให้คุณลูกค้าได้เห็นนะว่าถ้าใครแบบว่าอยากมาเช็คตั้งศูนย์ช่วงล่างเบรกเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเราก็มีให้แล้วนะมีบริการ
ไทยพัฒ ตรงนี้ก็
ยาง
เอาไว้รีวิวบ้างเอาไว้ปล่อยรถนะจริงๆเอาเขากะเอาไว้ปล่อยรถนะครับตรงนี้
อืม
นะ
ค่ะ
เยอะเลยนะครับเอาติดโอ้โหแคมรี่นะจอดเพียบค่รับ
ใช เดี๋ยวมาดู
คันนี้สี่แปดเก้านะที่บอกไปสี่แปดเก้าปียี่สิบไฮบริด
นี่ใครต้องการแบบว่าเก๋งเล็กแต่ว่าอยากได้แบบหน้าใหม่เก๋งเล็กแต่ตัวรถภายในไม่เล็กนะจ๊ะ
อ่า
ยาริสเอทีฟนะคะดูสีเรียงกันสวยเลย
คันนี้ปีโคตรใหม่น้ำหนึ่งรถยังไม่ถึงปีเลยปีสองสี่ไม่สี่พัน
มีครบทุกสีเลย อืมเป็นรถเข้าใหม่ค่ะเนี่ยป้ายรถเข้าใหม่อยู่เลยตัวนี้นะคะปี สองพันยี่สิบสี่ ไม่ สี่พัน โลนะคะ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน จากพี่จ๋าเป็นตัว หนึ่งจุดสอง สมาร์ท
ฟรีดาวผ่อน เก้าพัน แล้วคันนี้ขับดีนะผมมั่นใจว่าขับดีเพราะอะไรรู้ป่ะ
อืม
พี่เป็นคนขับมาจากหกแปด
อืมเพราะว่าแล้วก็ได้ในเรื่องของ
หาพี่เป็นคนขับมาเอง
Toyota Safety Sense ให้แบบครบเลยการเตือนก่อนการชนการเตือนการออกนอกเลน
อ่า ครับ push start กล้องถอยจอ touch screen ครบเลย
เออ
นี่นะครับใครสนใจคันนี้ไมล์สี่พันนะปีสองสี่
นอกจากสีขาวแล้วก็ยังจะมีสองสีนะคะอันนี้จะเป็นตัวสปอร์ตเป็นตัวเริ่มต้นอันนี้ สี่แส สนสามหมื่นเก้าพัน ค่ะ ปียี่สิบสอง ไมล์สามหมื่นห้าพัน
ผ่อนเจ็ดพันกว่าบาท
แล้วนอกจากนี้ก็มีคันนี้อีกหนึ่งคันพี่จ๋า
อันนี้สมาร์ทปะ
ตัวนี้เป็นตัวสปอร์ตเหมือนกันสี่แสนหกหมื่นเก้าพัน
สปอร์ตเหมือนกันแต่ใหม่กว่าปีนึง
นี่ปียี่สิบสาม ไมล์สี่หมื่นห้าพันไมล์น้อยทั้งนั้นเลย
อ่าเนี่ย ปียี่สิบสองปียี่สิบสามปียี่สิบสี่แล้วมีสีบลอนด์ที่ไมล์ห้าพันด้วยนะตัวสมาร์ทอ่ะห้าสองเก้า
อืม อ่าอันนั้นจะออกเป็นบอลแบบโอ้ยรถหรูๆอ่ะ
บลอนด์บลอนด์นี้เลยแล้วกันปะดูเลยคันนี้เลย
ใช่ คันนี้นะคะ ไมล์ห้าพันโล
ใช่
ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน นะคะ ปี สองพันยี่สิบสี่ เป็นตัว หนึ่งจุดสอง Smart เป็นรุ่นเดียวกับสีขาวคันนั้นแหละไมล์น้อย
อ่ะ กี้เรามีตัวเริ่มต้นตัวกลางตัวท็อปไหม
พี่จ๋า
Luxury
ตัวนี้นะคะ สีแบบว่า
ภายนอกก็แดงภายในก็แดง
คือ เป็นสีที่แบบโดนใจมากนะคะ จะถูกจะแพงขอแดงไว้ก่อน
ใครชอบชอบเลยนะ
<laughs> อ่ามาดูภายในกันดีกว่า
ใครไม่ชอบคือเดินคือเดินข้ามเลย
อ้าวล็อก
รถล็อกเหรออ่ะไม่เป็นไรคันนี้เป็นตัวพรีเมียมนะภายในเบาะแดงนะครับ
ค่ะ
มี cruise control นะครับมีแจ้งเตือนชนหน้าแจ้งเตือนออกนอกเลนฟังก์ชันครบครับเป็นตัวท็อปป้ายแดงเจ็ดแสนนะตอนนี้เหลือเท่าไหร่ห้ากว่าป่ะหก
เป็นตัว luxury เอ่อ ห้าแสนกว่าพี่ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ถอยด้วยเดี๋ยวหนูดูให้
ห้าสี่เก้าห้าห้าเก้าประมาณนี้แหละ
อ่ะเดี๋ยวหนูดูให้ มาดูคันนี้ดีกว่า
ไม่เป็นไรใครสนใจจัดได้
ดูคันนู้นดีกว่า
อ่ะเดี๋ยวดูนี่
Honda บ้างไหม
Honda ตรงนี้จอดอยู่สองคันนะคนละโฉมนะน้ำหนึ่งมีตัวโฉมเครื่องพันห้ากับเครื่องหนึ่งพันโบคันนี้พันเทอร์โบ
ค่ะ
นะครับดูไหมคันนี้พันเทอร์โบ สามแปดเก้าปียี่สิบไมล์แสนแปดพัน
อืม
เครื่องพันเทอร์โบ
ผ่อนอยู่ประมาณ หกพัน กว่าๆปียี่สิบ
หกพันห้า ครับ ฟรีดาวน์ผ่อนแค่หกพันห้าเองนะครับปียี่สิบ
เนี่ยค่ะ คือถ้าใครแบบว่าอยากเอ่อผ่อนไม่เกิน เจ็ดพัน ก็ตัวนี้คือราคาเขาก็ ถือว่าสมน้ำสมเนื้อแล้วก็เลขไมล์ก็อยู่ประมาณแสนกับอีก
สามแปดเก้า
แปดพัน โลเอง แล้วที่สำคัญมันเป็นปี
ครับ
สองพันยี่สิบอ่ะพี่
เป็นตัวซีดานนะครับเป็นตัวซีดาน นะ
ผ่อน หกพันห้าร้อย แต่ได้ปี ยี่สิบ
ใช่สภาพดีเลยนะสภาพดีเลยกว้างเลยคุณดูดิพื้นที่ขาอะไรเงี้ยนะรถกว้างเลยนะครับ
อืม
นะ
ซิตี้กว้างอยู่แล้ว
ข้างๆเครื่องพันห้าป่ะอันนี้เครื่องพันห้า ราคารู้สึกจะเท่ากันด้วยนะหนึ่ง
คันนี้
ปีสิบเก้า
อยู่ประมาณอ่ะสามห้าเก้าใกล้เคียงกัน
ใช่อ๋อสามห้าเก้าถูกกว่าไม่แสนสี่ครับปีสิบเก้า
อืมอันนี้ได้ปีสิบเก้า
อันนี้เป็นโฉมเครื่องยังพันห้าอยู่ข้างๆเป็นเครื่องพันเทอร์โบ
ถ้าเป็นหนูนะหนูคันนี้ หนูชอบ
ใช่ผมว่า คล้ายกันแต่น่าใช้กว่าโฉมใหม่ประหยัดน้ำมันด้วย
อืม ค่ะ
นะครับอ่ะมาดูกันต่อยาริสไม้น้ำหนึ่งมีตัวท็อปตัวรองโอ้โหครบเลยไปกันที่ตัวท็อปก่อนดีกว่า ยาริสพรีเมียม
มา มาดูยาริสกันดีกว่าพี่จ๋า ตัวนี้หน้าตาเขาก็จะแบบว่าเปลี่ยนโฉมใหม่เลยนะ เป็นตัวพรีเมียมตัวท็อปค่ะ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน ปียี่สิบสามไมล์
ไม่สามหมื่นป่ะสองหมื่น
ไมล์สองหมื่นห้าพันโล
อ่าตัวท็อปครับสังเกตมีเรซินหุ้มตรงนี้เลย
นี่ อ่ะนะคะ แล้วก็ไฟหน้าโปรเจคเตอร์พี่จ๋า ภายในได้เป็นเบาะหนัง
แล้วเบาะหนังเขาดูพรีเมียมมากเลยน้ำหนึ่งดูดิ
นี่ ใช่
เดินได้สีน้ำน้ำตาล
คือแล้วเขาก็มีแบบว่าเนี่ยช่องระบายตรงนี้ค่ะระบายความร้อนระบายอากาศนะคะ
ครับ ได้จอใหม่นะตัวพรีเมียมเนี่ยดู
อืม นี่ค่ะ เป็นปุ่ม push start มีการเตือนการออกนอกชนนะคะ การเตือน
ออกนอกเลน
เอ่อ การเตือนการออกนอกเลน การเตือนก่อนการชนนะคะแล้วก็มี
ครับ
blind spot monitor ด้วย
ใช่มี blind spot แล้วแล้วจอใหม่นะสังเกตจอจะใหญ่ขึ้นนะครับเบาะหลังพับได้ครับอเนกประสงค์สนใจมาจัดได้นะครับยาริสมีเยอะนะมีทั้งตัวสปอร์ตมีทั้งตัว
ค่ะ ค่ะ
smart นะมีทั้งตัวพรีเมียมนะครับเนี่ยเรียงหมดเลยเป็นยาริสหมดเลย
ค่ะ นี่ คันนี้หนูจำได้สงสารลูกค้ามากเลยอ่ะ ตัวเนี้ย คันเนี้ย
ไฟแนนซ์ลูกค้าตอบคำถามผิด
โอ้ นะคะ คันนี้นะคะ อยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน หนึ่งจุดสอง สปอร์ต ปี ยี่สิบสาม ไมล์ สี่หมื่นสามพัน โล
วีออสไหม
Vios อ่ะต่อไปมาดู Vios กันบ้าง
นะเพราะเดี๋ยวเราเพราะเดี๋ยวเราต้องพาดูอีกเนี่ย
นู่นอีกเยอะเลยนะคะ
นะอ่ะ
มาดู Vios ค่ะ ก็เราจะมีทั้งตัว Mid ตัว Entry นะคะ
ตัว J ตัว
แล้วก็ตัว High อ่า
E ครบเลย
ตัว J ตัว E ตัวนี้จะเป็นตัวเริ่มต้นของปี สองพันสิบเก้า เป็นตัว Entry นะคะเปลี่ยนชื่อเรียก
นี่สิบเก้าจุดยี่สิบ
สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน เอ้ย ปี ยี่สิบ พี่หนูขอโทษที
ปียี่สิบ
ปี ยี่สิบค่ะคันนี้สีขาว
ปียี่สิบ
อ่ะเป็นตัว Entry
นะครับอ่ะดูคันนี้ดีกว่าน้ำหนึ่ง น่าใช้ ตัวมิดครับและ
โอ้ แล้วก็สี
ปีสิบเก้าสีหายาก
แล้วหนูจะบอกว่าสีเนี้ย หนูไม่เคย ไม่เห็นเข้ามาแค่คันสองคันเองนะสีน้ำตาลเนี่ย
ใช่ ไม่เกินสามคันทั้งบริษัท
อ่ะนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว หนึ่งจุดห้า มิตร สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน ปี สิบเก้า ได้เป็นเบาะหนัง มีกล้องมองหลังขณะถอยจอดให้
ไม่แสนสามสามห้าเก้าผ่อนห้าพันเก้าเองนะ
ได้ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์มาเรียบร้อยแล้วนะคะพี่จ๋า
ฟรีดาวผ่อนห้าพันเก้านะ ตัวเมที่ถูกที่สุดคือคันนี้หนึ่ง ภาษีหกเก้าเรียบร้อย เบาะหนังกล้องถอยจอทัชสกรีนครับแอร์ปรับดิจิตอลออโต้ให้คุณครบ
อืม ว้ายลมลมเย็นลมแรงมากเลย
อ่ะ
นี่ค่ะ บรรยากาศดีนะที่นี่
ข้างหลังก็กว้างนะครับใครสนใจมาทักได้นะสีน้ำตาล รถสวยน่าใช้อีกหนึ่งคันน้ำหนึ่งพี่มีตัวท็อปตัว
ค่ะ
high ด้วยไปดูไหม
มาดูกันต่อเลย
นี่ ตัว high สีดำนู่นน่ะคันนู่นน่ะหลุดจองลูกค้ามา
อืม
นี่ปีสิบเก้าจดยี่สิบไมล์แสนสาม
ค่ะ
สามเก้าเก้าผ่อนหกพันห้าครับ Vios ตัวท็อปเลย นี่คันนี้ ตัว high มีอะไรเด่นน้ำหนึ่ง
ตัว High อันนี้อันนี้ไหนอันนี้ Vios นี่ตัว High อ่ะ
อันนี้ high เนี่ย high
ตัว High นะคะ
ดูล้อก็รู้แล้ว
เขาจะได้เป็นหนึ่งล้อจะได้เป็นห้าก้านไหนดูซิ
ใช่ ล้อลายเท่ๆ
อ่ะนะคะ ล้อห้าก้านนะคะ ภายในได้เป็นเบาะหนังแล้วเขาจะเป็นแบบว่า
ดำแดง
สีแดงแบบแดงเลือดนกอะค่ะพี่
push start
ได้ปุ่ม push start ด้วยปี สิบเก้า สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน
สวยนะดูข้างในดิ เนี่ยขอบเขิบเป็นแดงดำหมดเลย
ใช่ค่ะ ก็ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นหน้าจอ touch screen มีกล้องมองหลังขณะถอยจอด
ครับ
มีกล้องบันทึกภาพหน้ารถให้ด้วยนะคะ
ครับ
จากโรงงานนะ
แล้วก็มือจับเป็นโครเมียม
ค่ะ
อ่ามือจับเปิดประตูเป็นโครเมียมนะครับ
อืม
สภาพดีนะ push start แล้วไมล์แสนสามครับสามเก้าเก้าตัวท็อปป้ายแดงออกมาเจ็ดแสนห้าอยู่นะ
อืม
ตอนนี้เหลือสามเก้าเก้าครับฟรีดาวผ่อนอยู่แค่ หกพันเจ็ดร้อย ตลอดสัญญาฟรีดาวนะครับมีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงบ้านปีสิบเก้าจุดยี่สิบ
ใครสนใจทักมา ได้เซ็นเซอร์ถอยมาด้วย
ใช่มีกล้องถอยเซ็นเซอร์ถอยให้ครบเลย
ค่ะ
อ่าน้ำหนึ่งเราดูสีขาวตัวที่มันเป็นมิดบ้างไหมเรามีนะปียี่สิบเอ็ดก็มีเนาะน้ำหนึ่งพี่จำได้นะ แต่คันนี้รู้สึกปีสิบเก้า นะครับแจ้งนะสาวก Vios นะเฮ้ยคันนี้คุ้มไมล์แสนเดียวน้ำหนึ่งปีสิบเก้า
โอ้นี่ตัวมิดนะคะ ตัวมิดถือว่าเป็นตัวรองถ้าเทียบเท่ากับปี สิบแปด ถือว่าเป็นตัว G เลยนะคะ
ตัว G G ที่เบาะหนัง
ตัวนี้ อ่าใช่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน ปี สิบเก้า ไมล์แสนเดียว
ปีสิบเก้านะครับตัวมิดน่าใช้กว่า N กว่า Entry เยอะเพราะอะไรหนึ่งเลยไฟเป็นโปรเจคเตอร์มี daylight มีไฟตัดหมอก
ใช่ มีไฟตัดหมอกให้ได้เบาะหนังมาด้วยนะคะ
ล้อแม็ก ล้อแม็กกล้องถอยจอ touch screen โอ้โหคุ้มอ่ะ
เอ อ
คันนี้ผ่อนอยู่ หกพันหนึ่ง เอง
ค่ะ
ฟรีดาวผ่อน หกพันหนึ่ง นะได้รถสวยเลยครับนะแล้วก็มีไมล์เจ็ดหมื่นปีเอ็ดด้วยนะหนึ่ง
อืม สภาพสวยเลย ค่ะ
คันนั้นสามเก้าเก้าจำได้ไหม
อืมจำได้ใครสนใจทักมา
แล้วก็มีปียี่สิบสีดำไมล์แปดหมื่น
ค่ะ ก็ถ้าใครสนใจทักมาได้เลย
คันนั้น สามเจ็ดเก้า สามแปดเก้านะถ้าเข้ามานะครับเดี๋ยวส่งคันที่แบบน่าสนใจที่แบบ tier หนึ่งในใจอ่ะเดี๋ยวพาดูกัน
พี่เป๊ก มาดูตรงนี้บ้างแนว crossover พวก
เอส ยู วี
เอส ยู วี นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นพวก ซี อาร์ วี นะคะ เดี๋ยวไล่ ซี อาร์ วี ก่อนไหมสักคันสองคันเนาะ ซี อาร์ วี ตอนนี้เราจะมีสีบรอนซ์เงิน สีดำ สีเทาดำนะคะ
มีเข้าใหม่ขับสีสีขาวด้วย
อ่ะ อ่ะ แล้วก็มีสีขาว สีขาวน่าจะอยู่อีกสาขาหนึ่งเนาะ
ใช่
แต่เราก็ยังมีค่ะพี่จ๋านะคะ เหมือนกันเลยนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัว สองจุดสี่ อี นะคะ เป็นตัว minor change เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ปี ยี่สิบ ไมล์ หกหมื่นเจ็ดพัน โลนะ แล้วก็มีสีบรอนซ์เงินด้วยนะคะ เจ็ดที่นั่งนะ ตัวนี้ สองจุดสี่ อี แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน ปี ยี่สิบเอ็ด ไมล์แสนเดียวนะคะ ก็เขาเรียกว่าอะไร เป็นรถ เจ็ดที่นั่งหรูของตัว Honda อ่า ของตัว Honda
แต่ผมเชื่อนะว่าใครขับ ซี อาร์ วี อ่ะเขาจะไม่เปลี่ยนเป็น Fortuner เพราะผมรู้สึกอ่ะจากใจเลยนะผมขับ ซี อาร์ วี อ่ะผมก็ไม่ได้มีหรอกผมขับในบริษัทนี่แหละผมรู้สึกมันนุ่มมันดีแต่ผมไม่ขับ
อืม อืม
Fortuner ผมรู้สึกมันโยกเยกหน่อยอ่ะ
<laughs> มันอยู่ที่คนชอบ
อ่ะมันเป็นโครงกระบะไง
อ่าใช่
อันนี้มันเป็น เอส ยู วี นะครับถ้าอย่างนี้เขาเรียกว่า พี พี วี
อืม
มันเป็นโครงสร้างปิกอัพนะครับ
ดูคันนี้ไหม
ไปดูข้างหน้าหน่อย Leader
ดูคันนี้หน่อย
Leader ขาวมุก
เผื่อใครที่แบบว่าสนใจหรือเป็นสาวก Fortuner นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว
ราคาเท่าไหร่
Leader สองจุดสี่ ปี ยี่สิบสอง ไมล์ หกหมื่นสี่พัน นี่นะคะ คันนี้หนึ่งล้านหนึ่งแสนค่ะพี่เป๊ก Leader ภายในจะได้เป็นเบาะสีดำ อุ้ย จะได้เป็นเบาะสีดำ
อ่ะใครสนใจ
<laughs> พี่เป๊กขำอะไร หนูแค่เดินชนนิดนึง
ใครสนใจ จัดได้นะก็
นี่นะคะ
เรายังเดินสะดุดสะดุดกันอยู่นะเพราะว่าต้องบอกว่าเพิ่งเปิดได้สี่ห้าวันมาน้ำหนึ่ง
ค่ะ แล้วหนูก็เพิ่งมาอยู่ที่เนี่ย
นะ
เนี่ยปกติจะอยู่นู่น
น้ำหนึ่งมาอยู่เต็มวันวันนี้วันแรกวะ
วันแรกค่ะ
วันแรกนะครับผมมาประมาณสองสามวันแล้ว
ยังแบบ กล้าๆเก่งๆอยู่เลย
นี่หน้าใหม่ปีสองสี่ไม่หมื่นเดียวเก้าเก้าเก้า
ค่ะ เออ สี่ห้าเจ็ดเจ็ดนะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นตัว อุ้ยเข้ามาใหม่ ตัวนี้ติดจองหรือยัง
เอชอีวี Premium
ตัวนี้ติดจองยังยังใช่ไหม
ยัง ผ่อนหมื่นเจ็ด
ตัวนี้จะเป็น เอ่อ เป็นตัว Corolla Cross หนึ่งจุดแปด นะคะ เป็นตัว H H E V Premium
พรีเมียมอ่าก็จะมี Adaptive Cruise Control เนาะ
อ่า พี่เป๊กมาดูข้างใน
Blind Spot นะอะไรต่างๆให้คุณแล้ว
เนี่ยค่ะ สนใจทักมาได้เลยนะคะ
อ่ะนี่ดีกว่าคันนี้ถูก
อ่ะ
หกแสนกว่าพี่จำได้
นี่
เดี๋ยวขอดูข้างในก่อนตัวพรีเมียมนะครับ ไมล์แสนสามป่ะอ่ะใช่
โอ้โหเขายังมีมีใบนี่อยู่เลยจ๋า
น้ำหนึ่ง ใบประวัติศูนย์นะคันนี้ราคาอยู่หกแปดเก้าน้ำหนึ่งพี่จำได้นี่ใบประวัติศูนย์อยู่นะ
จ้า อืม มันใส่ไม่ได้แล้วมันขาด
นะ ได้อยู่นี่นะคันนี้ครับตัวพรีเมียมนะประตูท้ายไฟฟ้าเบาะหลังพับได้แอร์หลังมี นะราคาดีด้วยหกแปดเก้าน้ำหนึ่งผ่อนหมื่นหนึ่งกว่าเอง
ช่วงนี้หนูรู้สึกว่าคอร์สนี่เขาเอามาเยอะนะ
ปียี่สิบเอ็ด
เขาเอามาเยอะเลย
เนี่ยท้ายไฟฟ้า
นี่
นะครับ
ว้าวกว้าง
กว้างนะครับ
คอร์สกว้างมากเป็นห้าที่นั่งที่กว้างนะคะ
อันนี้มันไม่มีล้อสำรองนะมันเป็นชุดปะยาง
ใช่ รถรุ่นใหม่ๆจะเป็นอุปกรณ์ปะยางฉุกเฉิน
ใช่ นะใครสนใจคอร์สทักมาได้เนี่ยมี ท้ายแบบเปิดปิดไฟฟ้านะป้ายแดงมันล้านหนึ่งนะตอนนี้เหลือหกแปดเก้านะ
ใช่ อืม
สนใจทำอะไรไม่แค่แสนสามเองน้ำหนึ่ง
ค่ะ
น้ำหนึ่งนี่สีนี้ก็มีเพียบเลยดิ สีนี้ก็หกเก้าเก้าเจ็ดกว่ากว่าแล้วแต่ปีมีปียี่สิบยี่สิบเอ็ดมีไม้แปดหมื่นอะไรด้วย
ใช่ อืม ค่ะแล้วก็นอกจากนี้จะมี Yaris Cross แต่เขาถ่ายคลิปอยู่
ป่ะเรามาจัด Fortuner สักสองคันดิหนึ่ง
Fortuner หรอ นี่ตรงนี้ก็จะเรียง Fortuner เยอะเลยนะคะ จะมีสีดำถ้าเป็นหน้านี้ก็ยังอยู่ ถ้าใครแบบว่าอยากได้ Fortuner ราคาที่แบบว่า
แปดแสนกว่า
อ่าผ่อนแบบว่าไม่ต้องแบบ แพงมากแต่ก็ยังได้ปีค่อนข้างใหม่ปี
ผ่อนหมื่นสี่
สิบเก้า ก็ยังถือว่าใหม่อยู่นะคะ ตัวนี้ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะคะ เป็นตัว สองจุดแปด วี
แปดเก้าเก้าจะผ่อนหมื่นห้าพอดีครับ
อันนี้เป็นตัว สองจุดแปด วี เครื่อง สองจุดแปดนะคะ
สอง แล้วก็มีขับสี่ด้วยนะรู้สึกคันนี้จะขับสี่หนึ่งเนี่ย
อ่าตัวนี้จะเป็นตัว สองจุดสี่ วี ขับเคลื่อนสี่ล้อ เพราะตัวนี้มันปี สิบเก้า เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะคะจะเป็นสีเทาดำนะคะ
ครับ
ไมล์แสนกับอีก แปดพันโล
Fortuner มีเยอะนะตัว Legender หลังคา
แล้วก็อ่าแล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวหลังคา
black top อะไรต่างๆผมมีนะ
black top นะคะ ตัวนี้หลังคา black top หูตรงนี้ฟิล์มมืดมากเลยพี่เป๊กจ๋า เดี๋ยวหนูดูให้ คันนี้นี่ คันนี้หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นปียี่สิบเอ็ดไมล์หมื่นเก้า
ไม่ไม่น้อยป่ะไม่เท่าไหร่
คันนี้ไมล์หมื่นเก้า
ไม่หมื่นเก้านะครับเอาหรือนี่ ที อาร์ ดี ที อาร์ดีหนึ่ง
น้องๆป้ายแดง
ที อาร์ ดี หน้าเก่า หนึ่งล้านสี่หมื่นเก้าพันปีสิบเก้า
อ่ะ อ่ะหนึ่งล้านกับอีกสี่หมื่นเก้าพันบาทนะคะ ปีสิบเก้าไมล์แสนสองนะคะ
สเปคนี้มีเยอะเลยหกห้าเก้าหกเจ็ดเก้า
แล้วก็จะเป็นตัว Isuzu นะคะ Muse X สามจุดศูนย์ นะ พวกนี้นะคะ ปี สองพันสิบแปด เข้ามาเยอะมาก
เดี๋ยวมี ปียี่สิบ ขับสี่เครื่องสามพันเข้ามาสี่คัน
โอ้อืม
ใช่ป่ะที่เขาประกาศเมื่อวานอะ
ใช่ใช่ใช่
นะ
นะคะ
อ่าแปดแสนกว่าบาท
ก็ตรงนี้แต่ตรงนี้จะเป็น สามจุดศูนย์ ปี สิบแปดหมดเลย
ไอ้พวกนี้หกแสนกว่าบาทหมดเลยนะครับหกห้าเก้าหกเจ็ดเก้า
หกหกเก้า อยู่ประมาณนี้ค่ะ
หกหกเก้า ไฟแดงล้านสามนะตอนนี้เหลือหกแสนกว่า
ใช่ ก็มีมาเยอะนะคะ แล้วก็
ผ่อนหมื่นหนึ่ง
อันนี้คืออ่ะจะมี
มีสีดำด้วย
อ่ะสีบอลจะอยู่ตรงนี้หมด พวกสีดำสีขาวน่าจะอยู่สาขาหนึ่งอยู่พี่เป๊กจ๋า
อ่าใช่แล้วก็มีเนี่ยสีดำสองคันนะ Fortuner นะครับ
จริงๆแล้วอ่ะเรามีเยอะแต่ว่าเราก็แบบค่อยทยอยเอามาที่นี่ แต่ถ้าพี่สนใจพวกสีขาวสีดำ MU-X เราก็ยังมีนะมีอยู่นะคะ
นะครับอ่ะรถตู้
มาดูด้านหลัง
รถตู้ก็ขายนะครับทักมาได้นะเดี๋ยวส่งให้ดูออโต้แมนนวลครบ
ใช่ อ่าก็เนี่ยค่ะจะมีพวกเวนจูรี่นะคะ ทั้งสีดำแล้วก็สีขาวนะคะ
หน้าสั้นหน้ายาวครบนะครับรถตู้แมนนวลออโต้
ตัวท็อปตัวรองท็อปนะคะ รถตู้หน้าสั้นหน้ายาวเขาก็กำลังทยอยเข้ามานะกำลังทยอยเข้ามาเลย
อืม นะครับ ตรงนี้คือจบที่เฟสหนึ่งนะเฟสสองจะเปิดวันที่ห้านะครับ นะผมไม่รู้ว่าจะเสร็จหรือเปล่าแต่เขาบอกเปิดวันที่ห้า นะครับใช่ไหมน้ำหนึ่ง
อืม ใช่ใช่ใช่
เนี่ยรถตู้หน้ายาวเพียบเลยคุณ นะภายในมีทั้ง
นี่
วี ไอ พี ไม่ วี ไอ พี ครบเลย
ค่ะ ก็จะเป็นแบบเบาะหนังสามแถวนะคะ ราคาก็จะอยู่ที่หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน
อืม
นะคะ จะอยู่ที่ประมาณหนึ่งล้านหนึ่งแสนอ่ะ บางคันก็อยู่ที่หนึ่งล้านหนึ่งแสนนี่ค่ะ
พาดูเฟสสองครับ
เดินไปไหนเนี่ย
นี่เฟสสอง
เดินไปไหนคุณเป๊ก
เฟสสองยังไม่เปิดเดี๋ยวเปิดอีกจอดได้อีกเป็นร้อยอ่ะข้างหลังอ่ะ
อืม
อ่ะยาวเลยนะครับประมาณนี้เนาะวันนี้พามาดูสาขาใหม่นะครับใครสนใจรุ่นไหนแบบไหนนะทักมาได้นะเดินไม่รอน้ำหนึ่งแล้ว
ค่ะ โอ้เดินไปไหนไม่รู้เนี่ย
อ่าประมาณนี้ครับวันนี้น้ำหนึ่งลาลูกค้าหน่อย
ก็ถ้าใครสนใจนะคะ พี่จ๋ารถเรามีสามสาขาด้วยกันแล้วตอนนี้นะคะ ก็สามารถเข้ามาดูด้วยกันได้เลย น้ำหนึ่งดูแลทั้งสามสาขากับพี่เป๊กนะคะสนใจคันไหนเห็นเพจเห็นคันไหนสนใจก็แคปหน้าจอมานะคะ
ครับ
ติดต่อมาหาน้ำหนึ่งกับพี่เป๊กได้นะคะคลิปนี้น้ำหนึ่งกับพี่เป๊กขอตัวลาไปก่อนค่ะ จะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
ครับ
คลิปนี้สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ